สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามค่ำคืนอีกแล้ว
หลังฝนตกมื้อคืนนี้เนาะ
หลังฝนตกเมน
แมงก็สิออกจ้ะ
พากันมาไต้แมลงแต่
ใต้อยู่หน้าบ้านเขาเด้อมือนี้
วันนี้ย้ายมา บนหน้าบ้านเพราะว่ามันสูงผมว่าให้ย้ายมาหน้าบ้าน
นี่จ้ะ
ลองมาไต้เบิ่ง
นาเรามีทุกอย่างของกิน
พี่น้อง ก็แนะนำมามันเป็นไฟสีฟ้าแต่บ่าวเคนไปซื้อเนาะกับบ่จักก็บอกว่าไฟล่อแมลงเพื่อนก็ มันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นสีม่วงแบบอีกบ่าวเคนยังบ่เข้าใจเดี๋ยวค่อยไปหาเบิ่งเนาะ
จ้า
เผื่อมี
นี่บ่าวเคนเป็นตัวเล็กนี่ ปลาหล่นเต็มพื้นเลย
เฮ็ดบ่ทันนำแหละค่ำ
แมงจีซอนบ่เคนนั่นนั่นนั่นเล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 ่น เปิดเสียงแมลงบ่เคนนั่นนั่นแมงจิ้งหรีด
บ่ทันเนี่ย
โอ้บ่ทันแมงจิ้งหรีด ทำแมงจีซอนน่ะเล่นดูได้ดูได้อยู่ค่ะ เอ้าคือบ่ลงกระมังล่ะ
มันบ่ลงแมงซอน
พากันอุดหูเลยเด้อจ้ะ
แมงซอนเนี่ยเพิ่นตกแล้วเพิ่นก็สิแล่นมันบินที่เพิ่นว่า
เพราะว่า บ่าวเคนเปิดลำโพงล่อแมงจีซอน น้ำพื้นก็หลายหลายแมงมัน
โอ้มาแล้ว แมงกุจี
พุ่นน่ะดำนี่กระมังเลยพุ่นน่ะ
นี่เด้อ แมงกุจีด้วยนี่
แม่น
ตัวใหญ่
พอติ๊กให้ยอมอย่างนึง
อุ้ย มีแมงกะหนุนดำเนี่ย
จักแมงอย่างมันเกาะแล้วมันเยี่ยวใส่นี่บ่เคนเลย
ดำ
มันเยี่ยวใส่แล้วมันแสบๆ
ว้า
เก็บเลยเก็บเลย
ตัวแดงๆพี่น้องแมงมันบะ
แมงมันสติ๊กกินแล้วมือน่ะแซ่บแซ่บ
มาหลายหลายอุ้ยแมงจีซอนก็มา โอ้ย นี่ได้3ตัวแล้ว
<laughs> เก็บเลยเก็บเลย
วะ ปากเข้าคอ
อาหารการกินเฮา
ติดไฟนี่
เล็กว่าไง มดแมง
นี่ แมงกุจีได้เหรอ
ว้ายเข้าไปในเสื้อ
แมงกุจีใหญ่ เสียงดังปุ๊กนึง
แมงหยัง
จัก
มือนี่เอาไฟสูงสูงด้วยจ้ะไหนสิเทิงที่เฮาก็สูงพอแล้วผู้ โอ้ย นี่จักแมงอีหยัง อาหารสติ๊กอีกแล้วนี่แซ่บแซ่บ วันก่อนมันเยี่ยวใส่บ่าสติ๊กนี่เป็นแผลเลยจ้ะ เต็มยังเด้อผู้ 70% กินได้เกือบทุกแมงนี่ค่ะแต่พี่น้องว่าสติ๊กสิกินทุกแมงไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้กินทุกแมงจะเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆผู้ ตัวใดตัวน้อยเขาก็บ่กินจ้ะปล่อยเพิ่นไป อ่ะ เดี๋ยวให้แมงมาเรื่อยๆเดี๋ยวสติ๊กสิไปเก็บเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะ ได้หน่อยได้หลายส่ำใดผู้เต็มขอบกำมังเลย
บินอยู่
แมงซอนมาพี่น้องผู้บอกเคน
นี่ดิ
ตอมไฟเขาอยู่เพิ่งผู้คุณน้องเห็นบอกผู้
นี่ดิ เดี๋ยวมันก็ลง มีหลายตัวอยู่นะบินไปบินมาอยู่ไม่ยอมลง
แมงจีซอนจ้ะค่ะตัวใหญ่ๆค่ะ
ไม่ยอมลงไหม ลงแล้ว ลงแล้ว มันลงข้างกระมังอ่ะ
<laughs> เก็บเอาเก็บเอา
ไม่ใช่แล้ว
จักแม่อย่างเงี้ยวเสร็จ จะตามกินแซ่บแซ่บ ไปจับเอารถ
นี่มาตัวนึงแล้วคนบินคน
บินตอมทางไฟผู้ ว่าไงเล็ก โอเคมาเบิ่งพี่น้องเบิ่งซาวพี่น้องเบิ่งด้วยนี่เด็กน้องจ๋าเขาได้แมงซอนเด้อมือนี่ เขาดิ
หลายเยอะ นี่ นี่มันมาอีกแล้ว
มันสิลงหรือบ่ลงเท่านั้นเลยเนาะ แต่มันก็ลง
เห็นแล้ว
ตองไฟก่อน
เห็นดิ ไม่ใช่ละ
นี่เดี๋ยวบินอยู่ดิ
นี่ดิ
เอ๊ะแมงอย่างมาต่อสติ๊กแล้ว
อีกตัวนึงนะ
ติ๊กบ่ถือกับแมลงแสบบ่ละคอเนี่ยนั่นบ่แค่นั้นบ่ บินอยู่ค่ะ
เชื่อ ยังคือ
เสียงล่อน้ำแน่
เสียงเขาค่อยๆเอาลำโพงน้องอันดามาเปิดด้วยเนาะ มือใหม่
บลูทูธลำโพงน้อยอันนี้
เอาลำโพงน้องอันดามาคืออยู่
เปิดนี่เฮานอน
เดี๋ยวมาอีกตัวแล้ว
ขึ้นนอนบ้านใหม่เฮาฝนตกเฮากะได้แมงพอได้อยากได้กิน
มาอีกตัวแล้ว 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 มาอีกตัวแล้ว
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เฮ้ยเดี๋ยวมันบินอยู่เลย ไม่ยอมลงอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งก็บินมาอีกมั้งตกพื้นไปเลย
นี่ดิ บินขึ้นเรื่อยๆ เอาเพิ่งใต้แป๊บเดียวเองเดี๋ยว
มันเด็ดลงน้ำแล้ว
ข้อควรระวังคือพี่น้องบอกต้องหาอะไรมาปิดหูปิดหูเลยบัดนี้เลยมาเกาะผิวก็เหี่ยวใส่จ้ะมันเป็นแสบๆ เหี่ยวใส่ตามึงสติ๊กเมื่อกี้แล่นไปล่างเกือบบ่ทันปานพริก เว้ย
แมงดาผมมาตำเนี่ยว่าเติม
แมงดายันมาดึกๆถ้ามาค่ะ ฝนแห้งอยู่ได้เนาะเมื่อคืนนี่ ถ้ามีน้ำในคลองแมงดาต้องมา
แมงซอน สามตัว
สามตัวเลยนั่น เอาแมงโซนจะมือนี่
แมงกุจีเพิ่นจะมาแต่หัวค่ำอย่างเดียวเนาะ
แม่นแมงกุจีทำบ่ค่อยหลายปานใดรอบนี้ มาหัวค่ำน้อยนึง
แมงซอนมักไฟสีขาว จะเป็นปนกันรถ
และสีนี่แหละ
ทั้งสีม่วงสีขาวปนกันรถ
<laughs> ตอมหัว
เดี๋ยวมาอีกตัวละโห
แมงซอนฮะเนาะฮันนี่ฮันนี่ดิ
ไปบินมาอีกตัวหนึ่ง พอดมามุมนี้ให้แมลงหลายฮะ
บ่าวเคนลองย้ายมาหันมาถนนเลยจ้ะเมื่อกี้นะหันไปทางพี่ ย้ายทิศทางเบิ่งแบบนี้ โอ้ยแมลงมาเต็มเลย โอ้ มีทั้งกินได้และไม่ได้เขาค่อยเลือกเอา
ทางนี้โล่งดีกว่าทางนี้มัน
ก็ไผ่
ต้องไผ่
แมงหยังมานี่ มันมาตอมแฟต สาวติ๊ก ติ๊กก็เก็บเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวค่อยลงไปเก็บแมงไอ้นั่นพี่น้องว่าแมงอันนี้ แมง จีนูนหวายเออแมง กุจีหวายบอกเคนตัวดำๆค่ะกินได้ สาวติ๊กก็ลองเอาไปขั่วแล้วแซ่บแซ่บ
ระวัง ระวังเด้อแมงตดฟุดๆนี่ฮะแซ่บคือหยังนี่
นั่นแหละ นั่นแหละ โอเคมาเคนแมงมันไต่อยู่เอาไปแล้ว
นี่เต็มอ่างเลย
มดเต็มบ่เคนนี่
แมงมันตัวแดงๆ
นั่นแหละสาวติ๊ก ขั่วแล้วมึงค่ะแซ่บแซ่บไม่กลัวพี่น้องเห็นไต่อยู่น้ำตีนบ่เคนค่ะไปแล้วบินไปแล้ว
นี่
นั่นแหละเก็บเอาโลดแมงมันค่ะแซ่บแซ่บ แมงหลายบ่เคน หันไปทางนี้แมงขึ้นมาหลายเท่าแบบนี้พุ่นนะ
หลายพักมาเลย
พี่น้อง พุ่นนะ ลองเปลี่ยนทิศทางไฟเบิ่งผู้ เบิ่งแมงมาผู้ อ๋อ
กินได้กินไปได้มาเบิด
จะได้ไม่ได้หลายปานนี้เด้
แม่
ผู้ เราโดนแมลงบุกบ้านแล้ว
บุกตัวรอเป็นมา
<laughs> แต่มันบ่แม่นแมลงกินผักเฮาเด้อจ้ะมันมาแบบนี้เฮาปิดไฟมันก็หนี
ลงดิน
ลงดิน โอ้โห เอาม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 าเดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาจ้ะแมงใดกินได้กินบ่ได้
เจ้าแล้วไก่
แมงดามาให้ในเด้อ
เอาไก่มาปล่อยไปเลยเนาะ
เนาะเขาบ่ได้มีไก่ ป๊าดบ่เคนมุมนี่คือพิลึกแมงแท้ น่ะ
หลายครับ
ลองเปลี่ยนทิศทางเบิ่งของป๊อดเบิ่งแมงมาพู เข้าใกล้บ่ได้เลยแบบนี้
เข้าไปได้เลย
อ่ะให้มันมาจักหน่อยก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้ะสติ๊กก็สิไป เก็บเรื่อยๆอยู่นี่ มาพี่น้องมาเบิ่งกันเช้าแล้ว
อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดียามเช้า
ตื่นแต่ดึกแล้วแหละ หากมาถ่ายตอนแจ้งพี่น้องจะได้เห็นนำชัดๆ ที่เฮาไต่เมื่อคืนนี่ ว่าที่มาเมื่อคืน
แมงซอน
แมงจีซอน ก็ดำไปทั่วหมดเลย อุ้ย ตัวอ้วนเนาะ
เพิ่มเลย
มีแมงหยังแน่
ลำโพงเขาดับไปเรื่อย
ฮะ
มีลำโพงนี่มาเมื่อคืนนี่ หนึ่งสอง
แหวกแหวกมึงดูบ่คืนข้างล่างบ่มีแมงตับเต่าบ่
จักแหละ
หรือมี ให้มันแล่นอยู่หั่นดิ มียังน้อยแม่นบ่ บ่เคน เมื่อคืนเราเห็นเนาะ แมงตับเต่ามันใช่อยู่ข้างล่าง
มีนะนี่
อ่ะ ตัวน้อยไหมเนี่ย
ตัวน้อย เดี๋ยวเขาก็ปล่อยเพิ่น เดี๋ยวเขาเทออกเพิ่นก็บินไป เฮ้ย ตัวใหญ่
นี่ <laughs> ได้หลากหลายชนิดเด้อจ้ะ อย่างละโตสองโต แมงตับเต่ามีอยู่ มาอยู่ข้างล่าง
เต่า
น้ำมันยังบ่ขังหลายในห้วยค่ะ ถ้าน้ำขังหลายมันสิมาหลายกว่านี้ แต่ที่แน่เห็นแมงมันหลายๆ
จะเป็นรุ่นนี้อยู่
นี่แมงตัวน้อยๆแบบนี้อยู่
เดี๋ยวเขาปล่อยเพิ่นก็บินไป
ที่แน่หาแมงมัน โอเคเลย
ตัวแดงๆนี่
เนี่ย ตัวแดงๆค่ะ
เดี๋ยวเอาไปคั่วปะ
เอาไปคั่วจ้ะ เดี๋ยวเอาไปคั่ว พี่น้องว่ามันกินได้เบิดเด้นี่ ตัวน้อยๆแนวๆนี่กะ นี่ แมงอันนี้ จีนูน โอ้ย แมงกุดจี่หวาย นี่ ตัวแดงๆไปนี่พี่น้องว่าแมงมันแหละ จักฮูมันอยู่ไสเนาะ ถ้าหมดปีกมันสิตัวดำบอกพี่น้องบอกค่ะ บ่รู้แหละ กินไปละ
หลายเด้
เก็บ เก็บเอากิน หลวงพ่อตีระฆังยามเช้า บรรยากาศยามเช้าจ้ะ พระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ เขียดกะฮ้อง แมงดาบ่มีเนาะบ่าวเคนเนาะ ถ้ามันสิหล่นก็มันก็ต้องเห็นแถวนี้เพราะว่าหน้าบ้านมันแปน มื้อนี้เป็นวันแรงงานวันที่ 1ไม่ได้บ่าวเคน
แม่นจ้ะ วันแรงงาน
พี่น้องหลายคนคือจะได้หยุดพักผ่อนมื้อนี้ มาเอาแมงมาให้พี่น้องเบิ่งดูพอได้ยาได้กินจ้ะเดี๋ยวสติ๊กสิไปซอยบ่าวเคนเลือก เอาไปคั่ว นี่ได้ดอก ยังเลือกบ่แล้วจ้ะนี่แมงกุดจี่แน่แมงจีซอนแน่ แมงจีนูนแน่ปะปนกันอย่างละนิดละหน่อยแต่มื้อนี้บ่ได้แมงดาจักโต เพิ่นว่าถ้าหน้าน้ำในคลองหลายค่ะมันสิได้เด้อจ้ะแต่น้ำในคลองยังบ่หลาย
แม่น
เพราะว่าน้ำบ่ขังจ้ะดิ มันแห้งเบิดเลย
แต่เขียวขนาดแบบนี้ ได้น้ำเลย
แม่น
เขียวชะอุ่มเลย ไหนก็ได้ลงนาแล้ว
จ้าใกล้สู่หมดฤดูทำนาแล้ว
ครับผม เนาะวันนี้ก็เป็นวันแรงงานก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ใช้แรงงานทุกคนเนาะสู้ๆครับ เพื่อคนที่อยู่ข้างหลังอย่าเพิ่งท้อ
จ้า
ถ้าท้อถ้าเหนื่อยก็กลับมาพักผ่อนบ้านแล้วก็ไปลุยต่อ เอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า